ปราสาทโดนตวล
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวผมพามาชมปราสาทโดนตวลนะครับจุดนี้ก็ก่อนจะถึงผามออีแดง
ก็จะเลี้ยวขวาไปทางนี้นะครับ ไปก่อนนะ
และเขาพระวิหารนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าขึ้นไปกี่กิโล <laughs> เขาไม่มีป้ายบอกเลย เขาบอกแค่ว่าให้เลี้ยวมาทางนี้นะครับทุกคน น่าจะไม่ไกลหรอก มาถึงแล้วนะครับ ปราสาทโดนตวล อยู่ไหนล่ะ ตรงไหน โอ้ ตรงนี้นี่เอง ปราสาทโดนตวลตั้งอยู่บริเวณแนวชายแดน ที่ตะวันออกเฉียงใต้บ้านภูมิสรอน นะครับ โอ้ อ่านไม่ละเอียดเลย ปราสาทโดนตวลนะครับทุกคน เก่าแก่มากนะเนี่ย
ใหญ่เหมือนกันนะ คนโบราณก็สร้างเก่งนะพี่เนาะ
เก่งมากเลยสร้างได้ไง อ๋อ น่าจะมี ผมเคยดูใน YouTube ไม่เคยมาสักทีนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามา เดินลงไปข้างในนะครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรเนาะแสดงว่าตรงนี้เขาก็จะสร้างนะพี่เนาะ แต่สร้างอาจจะสร้างไม่เสร็จ
มันเป็นน่าจะเป็นฐานเก่าหรือมั้ง
อาจจะเป็น บรรณาลัยอ๋อบรรณาลัย อันนี้คือประวัติศาสตร์เนาะ
ประวัติปราสาท
บ้านภูมิสวัสดิ์
พุทธศตวรรษที่16นะครับสร้างราวพุทธศตวรรษโอ้โหเป็นพันปีแล้วนะ
นานเป็นพันปีแล้ว เนี่ยถ่ายรูปตรงนี้สวยนะพี่เนาะ เข้าไปได้ไหม
เข้าไปได้เห็นเขาเดินเข้าไปอยู่ สาธุ โอ้โห เห็นไม่ขึ้น สาธุสาธุ สาธุ มาไหว้ขอพรนะครับทุกคน ผมก็เห็นแต่ใน YouTube แต่ไม่เคยมาสักที <laughs> ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ สวยงามมากครับ ดูมีความขลังนะครับทุกคน ปราสาทโดนตวลนะครับ เชิญชวนทุกคนนะครับมาเที่ยวได้นะครับมาแวะสักการะ ได้นะครับผม ทางด้านนู้นก็จะเป็น หน้าผานะครับ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นฐานปฏิบัติการทหารนะทุกคนห้ามเข้านะครับบุคคลธรรมดา เข้าได้เฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานหินนะครับ ไว้ชมวิวทิวทัศน์ ทางโน้นก็จะเป็นฝั่งประเทศกัมพูชานะครับ ว้าว ก็จะมี
โอ้ยิงดิ
กระสอบทรายนะครับ
ปิงปอง
เอาไว้เดินแบบนุ่มเท้านะครับ
มองข้ามกันแต่มันกระเจนดิโดนระเบิดปิงปองเว้ย ผูกขันกับปังกูเว้ย
<laughs>
ไปนั่งทำอะไรไม่ร้อนเหรอ
โอ้
มาจะถ่ายรูปให้
ถ่ายทำไม
สวยงามมากครับ
มันถ่ายไม่สวยตรงนี้
สวยดิก้อนหินก้อนใหญ่เนี่ย
ถ่ายก้อนหิน
บอกให้ตาเดชขับรถมาด่วนเลย
<laughs>
แต่เดี๋ยวแกมาหรอก
โอ้ โหนี่
แกเดินไม่ไหวหรอกขาไม่ดี
ขาไม่ดีนี่ตกได้เลย <laughs> โอ้โห